คดีนี้ไปดูการค้าขายของคนอยากขายกับคนอยากได้ แล้วเกิดอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ซื้อรถ ฝ่ายหนึ่งเป็นคนจะขายรถ
นายคนนี้ดูรูปรถมือสองคันหนึ่งแล้วชอบมากครับอยากได้นี่ก็โทรถามรายละเอียดอยู่
ฮัลโหลพี่ครับเออพี่รถสภาพดีไหมครับพี่
ก็ตามรูปอะในรูปสวยไหมล่ะ
สวยพี่
สวยมันก็ต้องสภาพดีสิ
งั้นงั้นพี่ครับเดี๋ยวอีกสองสามวันผมเข้าไปดูรถได้ไหม
เอออันนี้ผมไม่รับปากนะ เพราะมีคนเข้ามาดูเยอะเลย ถ้าคุณเข้ามาช้าเนี่ยผมอาจจะปล่อยไปก่อนนะ
โอ้เสียดายอะพี่ผมอยากได้มากเลยอะ
เอางี้คุณมัดจำไว้ก่อนไหมล่ะ ผมจะได้ไม่ปล่อย
ได้ได้พี่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนมัดจำไปให้
อ่าได้ครับ ยังไงเดี๋ยวผมบอกเลขบัญชีแล้วกันนะ
ครับได้ครับได้ครับ
เออรู้เรื่องละแล้วพอวันไปดูรถ
ฮะ
เอ้าพี่
ฮะ
แล้วไหนรถอะครับ
อ้าวนี่ไง
ฮะ
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
ฮะ
นี่คันนั้นเหรอ
พี่
ฮะ
ทำไมสีไม่สดเหมือนในรูปเลยอะ
โอ้ยในโทรศัพท์อะมันก็ต้องแต่งสีนิดหน่อยแหละ คนขายที่ไหนเขาไม่แต่งสีกันบ้างล่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยคันนี้เอาสตาร์ทเลย ไป
เฮ้ย
ขึ้นไปเร็ว
ลักษณะจะเยอะนะเนี่ยแต่งเยอะนะเนี่ย เอาสตาร์ทไม่ติดอีก
พี่
ฮะ
สตาร์ทไม่ติดอะ
เฮ้ยรออีกทีรออีกทีรถมันจอดนานอ่ะ
เอาเอาเอาลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยไม่ติดว่ะ
ไม่ติดพี่
เอาเอางี้ เดี๋ยวพี่พ่วงแบตให้รถมันจอดนานอ่ะก็เลยสตาร์ทติดยาก
เออก็จริงจอดนานนี่แบตคงจะหมด
เรียบร้อย ทีนี้พ่วงแบตให้แล้ว สตาร์ททีเดียวติดชึ่งแน่นอนไม่มีแชะ
อ่ะชึ่งไหมชึ่งไหม ไม่ติดว่ะ
พี่
ฮะ
ทำไมมันยังไม่ติดเหมือนเดิมเลยอะ
ยังไงซะแล้วเนี่ย
อ๋อสงสัยแบตเสื่อม เอางี้ พี่มีโปรโมชั่นพิเศษ ใจป้ำใจป้ำเดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยอ่า
อ่าเอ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 าแล้วพอเปลี่ยนแบต
เรียบร้อย เปลี่ยนแบตใหม่ให้แล้ว
ติดไหม
ทีนี้น้องขับไปได้เลย สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเลย
ชึ่งไหม
อ่า
ติดแล้ว
เออ
อ้าวติดแล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยพี่ทำไมพวงมาลัยมันไม่ไปแบบเนี้ย
ฮะ มันไป แต่มันไปยากหน่อย
เอ้าแล้วทำไมมันไปยากอ่ะ
มันเป็นพวงมาลัยธรรมดา ไม่ใช่พวงมาลัย power ถ้าอยากขับสบายก็ไปติด power ไง
ฮะ
ฮะถึงกับไม่มี power เลยเฮ้ยขาดหลายสิ่งไปไหมเนี่ยโอ้โห
ต้องไปเปลี่ยนเองเหรอ
เออ
โอ้ โห
เอา
โอ้ย
โอ้โหผมโยกจนร้อนไปหมดแล้วเนี่ยเหงื่อแตกเต็มไหมเนี่ย
เหงื่อแตกอะชุ่มแล้วเนี่ยโอ้โห ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรอ่ะ
ปุ่มแอร์ไง
แอร์ไม่มี แอร์ไม่มี
ถึงกับไม่มีแอร์เฮ้ยนี่มันแทบจะไม่เป็นรถแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แอร์ไม่มี
แอร์ไม่มี
เออ
แอร์ไม่มีพวงมาลัยไม่ไปแบตพัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายไปเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ พี่มาดูเครื่องก่อน เห็นเครื่องแล้วน้องจะเปลี่ยนใจอ่ะ
ยังพยายามยังยัง
เอ้า
โอ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง
เอ้า โอ้
พัดลมบ่น้ำโอ
เอาแล้ว
้
ตังค์คืนกูมาเลย
รถไม่เอาอ่ะได้แต่ตังค์ไม่คืน
ก็รถใช้ไม่ได้อะต้องตังค์คืนกูมา
เงินมัดจำไม่คืนเว้ย
เออ
มึงต้องคืน
เอา
ไม่คืน
ต้องคืน
ฟักไม่คืนไอ้
มึงต้องคืน
เอาเฮ้ยมีเรื่องแล้วงานนี้มีเรื่องโอ้ยตายไอ้ที่แกบอกขายคันเนี้ยมันไม่ใช่รถแล้วอ่ะนี่ถ้ายังเรียกว่ารถและยังขายด้วยอ่ะก็น่าด้านเกินนะเราอ่ะ
เกลียดเกินทน คนหน้าด่าน ปวดกระบาลด่านสุดชา เกลียดเกินทน จนต้องด่า โอ้หนังหนา หนาเกิน
เปิดทางเว็บไซต์ทางออนไลน์ดูผู้ที่จะขายเนี่ยได้โพสต์ภาพจะขายรถบรรยายรถไว้สวยงามและหรูเลยสตาร์ทรถดูปรากฏว่ารถไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อสตาร์ทไม่ติดก็พ่วงแบตให้รถก็ยังไม่ติดอีกซื้อแบตมาใหม่เลยทีนี้แล้วใหม่ก็สตาร์ทติดไม่มี power คนขายก็บอกรถไม่มี power ต้องไปติดเองอ้าวเริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วปรากฏว่าแอร์ไม่มีอีกพอแอร์ไม่มีเปิดหน้าหน้ากระโปรงรถดูเครื่องโดนยำเละเทะเลยทีนี้พอไม่เอาปุ๊บขอเงินคืนอันนี้คนขายไม่ยอมคืนเงินให้แล้วคราวนี้มีปากมีเสียงกันก็เลยแจ้งความ
รถอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาไม่ได้เอาไว้ขับแต่เอาไว้ปลูกสาระแหน่นะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องหลอกขายรถ